ดวงรายปักษ์ 16-30 มิถุนายน 2568 ราศีตุลถึงราศีธนู ราศีตุล 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน การงาน คนที่ทำงานเพื่อดูแลผู้คนด้านสุขภาพ และความงามช่วงนี้ยังไม่เติบโตเท่าที่ควร แต่ได้รับความสุขจากตัวคุณเอง เพราะไม่ได้คิดมากเรื่องในอนาคต การเงิน คุณมีพื้นที่ในการทำมาหากินอย่างยาวนานไปตลอดชีพการเงินไม่ขาดหายยิ่งทำยิ่งได้คุณมั่นใจเคารพต่อสิ่งที่คุณเป็นเงินมาเงินมาเงินมาโชคมาโชคมารับทรัพย์ ความรัก คนโสดมัวแต่หาเงิน จนลืมที่จะหารักก็คงต้องครองโสดกันต่อไปส่วนคนมีคู่แล้ววุ่นวาย เหมือนจับปูใส่กระด้ง ความคิดเห็นก็ไม่ลงตัวทะเลาะกันบ่อยขอให้มีสติ ราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม การงาน งานที่คุณทำและรับผิดชอบแม้ว่า มันจะไม่ค่อยพุ่งกระฉูด หรือได้ผลลัพธ์มากมายนัก แต่ยังใจเย็นค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปไม่อยากคิดมาก เพราะรู้ว่าคิดมากก็ยังไม่ได้อะไรขึ้นมา จึงอยู่ในระหว่างการทำใจ การเงิน คุณมีโชคลาภจากครอบครัว หรือคนให้โชคคือผู้สูงวัย ส่วนการเงินอื่นๆ ก็มีผลพลอยตามมา ความรัก คนโสดมีคนที่คบหาอยู่อาจไม่ใช่เนื้อคู่ แต่คู่ของคุณมาจากทางไกลแดนไกล อาจเป็นต่างชาติข้ามน้ำข้ามทะเลส่วนคนมีคู่แล้ว ไม่อยากคิดมากไปสู่ขอเขาแล้วน้อมรับเป็นคู่กันแล้ว ก็ต้องรักษากันไว้อยู่กันไปนานๆ ราศีธนู 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม การงาน สถานการณ์ในปัจจุบันยินดีที่จะรักษาสถานภาพการทำงานของคุณเอาไว้แม้ว่า มันจะยังไม่ใหญ่โตตำแหน่งยังไม่ขึ้นหรือเงินยังไม่มากคุณก็ต้องกอดงานนี้เอาไว้ก่อน เพราะสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ การเงิน เป็นช่วงที่ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงิน และประหยัดอย่างสุดๆ เพื่อให้อยู่รอดไปก่อน ความรัก คนโสดรักใครชอบใครอย่าเพิ่งใจร้อน ขอให้ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปค่อยๆ เลือกแล้ว จะได้ดีส่วนคนมีคู่แล้ว เมื่อเลือกแล้วก็ไม่มองใคร และไม่สร้างปัญหาเพิ่มถือว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียว และมีความซื่อสัตย์ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ดังรวยเฮงแล้วคุณจะไม่พลาดดูดวงแม่นๆดูดวงฟรี